คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิง บารมีพารวย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย ใครไม่รวย แต่เรารวยค่ะ คลิปนี้มีเลขเด็ดของอาจารย์อาจ หนุ่มสุพรรณและไม่ต้องถามตามก็พอ แต่ก่อนที่จะไปดูเลขแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับเลขของอาจารย์อาจ ผลงานล่าสุด 2 งวด 16 พฤศจิกายน ให้ 09 09 ก็เข้าบนเป็นตัวกราบ 1 ธันวาคม ให้ 97 97 ก็มาตรงๆ เข้าบนฟ้า เข้า 2 งวดติดต่อกันแล้วนะ มาลุ้นกันต่อในงวดนี้ 16 ธันวาคม อาจารย์อาจให้ 3 ตัว 989 089 189 กับ 289 ให้ 2 ตัว 89 79 80 70 81 กับ 71 เน้นสุดๆ น่าจะเป็น 89 กับ 79 นะคะ เลข 70 ก็ตรงกันกับเลขของแอดใต้ฟ้า มะยมแดงนำโชค กับลูกแก้วลันลา สำหรับเลข 71 ก็ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์นอตตี้ มะยมแดงนำโชค และลูกแก้วลันลา มาดูกันว่าอาจารย์อาจจะทำผลงานเข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่ 3 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยหนุ่มสุพรรณสถิติทั้งหมด 4 งวด 16 ตุลาคม 64 ก็เข้าบนฟ้าเป็นตัวกราบ 1 พฤศจิกายน 36 ก็ลงล่างเข้าเป็นตัวกราบ 16 พฤศจิกายน 14 ก็มาล่างเข้าแบบตรงๆเลยค่ะ สำหรับงวด 1 ธันวาคมที่ผ่านมา น่าเสียดายมากๆ สะดุดไปนะคะ สรุปผลงาน 4 งวด เข้าวิน 3 งวด สำหรับงวดนี้ หนุ่มสุพรรณก็ให้มาแล้ว 16 ธันวาคม ให้เด่น 7 กับ 8 จับคู่เด่นมี 75 76 77 85 86 กับ 87 เลข 85 ก็ตรงกันเลยกับเลขของพี่นวลพาปลดหนี้กับแอดวิษณุสำหรับเลข 75 กับ 76 ก็ตรงกันกับเลขของแอดใต้ฟ้ากับแอดสุดปัง ก็ขอให้หนุ่มสุพรรณกลับมาทำผลงานในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ และตามต่อด้วยข้อมูลของไม่ต้องถามตามก็พอ แอดมินก็ได้เห็นข้อมูลตั้งแต่งวด 16 พฤศจิกายนแล้วนะ มีสถิติทั้งหมด 4 งวด 1 พฤศจิกายนให้บน 195 ให้ล่าง 51 51 ก็ไหลขึ้นบน สำหรับเลข 195 ก็เข้า 3 ตัวบนเป็นตัวกลับค่ะ 16 พฤศจิกายน สะดุดไปนะ ล่าสุด 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ให้ล่าง 9119 เลขก็ออก 91 เข้าล่างเต็มๆเลยค่ะ งวดนี้ไม่ต้องถามตามก็พอ ให้มาแล้ว 16 ธันวาคม ให้บน 657 กับ 567 เป็นเลขเรียงเลยนะคะ จำง่ายดีมาก และให้เลขล่าง 57 กับ 67 ซึ่งเลข 57 กับ 67 ก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดใต้ฟ้า แอดสุดปัง แล้วก็หนุ่มสุพรรณค่ะ ขอให้ทำผลงานเข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่ 2 เลยนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ งวดนี้ก็มีสำนักเด็ดๆแม่นๆ มากมายหลากหลายให้เราได้ติดตาม ชอบสำนักไหนก็รีบเก็บกันเลยนะ คาดว่างวดนี้เลขดังเลขอั้นน่าจะโดนปิดกั้นหลายตัว เพราะเลขชนกันชนเด่นค่อนข้างจะเยอะเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ